หมอที่คลินิกเวชกรรม
ครับผม
ที่นรีเวชอ่าแผ่นเอ็กเอ่อแผ่นอัลตราซาวด์เอ็กซเรย์อัลตราซาวด์ออกมามันจะเป็นถุงน้ำหนึ่งเซนแล้วก็เนื้องอกไม่มีก็จะมีเอ่อพังผืดหนาหน่อยนึง
ครับผม
ก็ รอผลมะเร็งปากมดลูกแค่นั้น
อ๋อโอเคเพราะว่าเบื้องต้นเนี่ยอย่างละสามเซนหมดเลยถูกต้องไหมครับ
ใช่ค่ะ
ภาพหลังที่มันยุบลงไปเยอะแล้วเนี่ยมีมีมีภาพไหมครับ
อ่ามีค่ะมีแผ่นแผ่นเอ็กซเรย์อัลตราซาวด์อยู่พี่ก็จะใช้
อ่า
บริการไปอย่างนี้ไปเรื่อย
อัน อ่าอันนั้นเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออย่างนี้พี่โดยเบื้องต้นนะครับคือมันผมอะมองเห็นว่ามันจะเกิดประโยชน์กับคนอื่นได้ด้วยเพราะว่าบางครั้งอะพี่มันจะมีคนเขาไม่มั่นใจไงครับ
ๆ อืม
แต่ทีเนี้ยถ้าพี่ส่งมาได้เนี่ยมันจะเป็นประโยชน์กับคนอื่นด้วยนะครับ
ค่ะ
อ่าเหมือนวันเนี้ยถ้าผมไม่อธิบายอะไรให้พี่ดูเลยเนี่ยหรือไม่มีรีวิวให้พี่ดูเลยวันหนึ่งพี่อาจจะไม่ซื้อก็ได้ในตอนแรกอะครับ ใช่ไหม
อืม ก็คือหาวิธีแล้วไงพี่ก็ไปหาคลินิกโน่นคลินิกนี่
แต่ ใช่
ไปยากับหมอนั้นหมอนี่มาแล้วมันก็คืออาการมันไม่โอเคเลยอ่ะ
ครับผม
มันก็จะมีเหมือนเหมือนเราจะอาเจียนเหมือนเราปวดแสบปวดร้อนในช่องท้องจะมามาคือประมาณสักตั้งแต่
ใช่
มันได้สี่ห้าเดือนมาแล้วก็คือไม่หายสักทีหนึ่งอะไรประมาณนี้
ครับผม
ก็คือดูรีวิวในในโทรศัพท์แล้วตัดสินใจแล้วเออมันหมดวิธีทางแล้วยังไงก็เห็นยาอะไรก็ไม่มีประโยชน์แล้ว
แล้วคุณหมออืม ก็ ก็ ใช่ใช่นี่ใช่นี่แหละครับคือสิ่งที่ผมต้องการเพราะว่าถ้าไม่มีรีวิวเนี่ยคนอีกจำนวนมากเขาก็จะขาดโอกาสนะครับเนาะ
ก็ลอง ก็ในลำไส้พี่ก็จะมีเหมือนจะเป็นแผลนะเหมือนพี่จะถ่ายเหลวอยู่ตลอดเวลามาเป็นสิบสิบยี่สิบปีอ่ะคือพี่จะถ่าย
แต่ก็หายแล้วแต่ก็หายแล้วเนาะ
และทีนี้มาเนี่ยก็ก็ พี่กินที่พี่สั่งก็คือดูรีวิวที่ อ่าคุณภาพของแล้วก็
ครับผม
อ่าของของสีฟ้าเนี่ยมันเหมือนจะตรงกับเรานะมันเจ็บอยู่ตลอดเวลามันไม่หาย
ครับผม
ก็พอดีได้สองกระปุกมาก็ดีขึ้นเริ่มถ่ายปกติอะไร
ครับผม
มันก็โอเคอ่ะมันโอเคทั้ง
ได้ ได้
ไหนก็คือไปหาหมอนู่นหมอนี่มามันก็มันมีแต่ภาพเดียวๆกันเหมือนเหมือนกับว่าหมอ
อ๋ออืม
สาวให้การันตีว่ามีละเนี่ยคุณมีนะถุงน้ำในรังไข่เนี่ยมาก็สามเซนแล้วนะแล้วก็อ่าเนื้องอกในมดลูกนะ
ได้ ได้
สามเซนแต่ไม่มีไม่ไม่เป็นไรหรอกยังไม่ผ่าไม่ต้องผ่าแต่อาการที่เราเจ็บมันทรมานเนี่ยมัน มันบอกได้ว่าสามเซนก็ต้องผ่าแล้วนะแต่ว่าหมอเขาก็ไม่อยากจะผ่าให้อะ
ได้ได้
มัน พี่ก็ไปซุกโน่นนี่เพราะว่าเนาะมันมัน เอกสารมันเยอะอะก็คือเราไม่ใส่ใจด้วยความที่เราไม่สบายแล้วไม่
เครียดด้วย
ไปหาคนโน้นก็มาเหมือนเดิมไปหาหมอคนนี้ก็มาเหมือนเดิมมันมีแต่เหมือนเดิมทุกอย่างก็เลย
ได้
ไม่ได้เก็บอ่า
ข้อมูลไว้
อ่านข้อมูลไว้เลยมันจะจะกลายหาว่าเออเราจะกินอะไรดีมันถึงจะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ครับผม
มาแต่แต่เมื่อคืนที่ไปหาคุณหมอสูตินรีเวชมานี่มัน มันรู้สึกว่ามันมีความสบายใจแล้วก็
ครับผม
ดีมากเลยเขาบอกว่าถุงน้ำในรังไข่มันจะมีแค่เซนเดียวไม่จำเป็นต้องผ่าแล้วเพราะว่ามันจะเป็นถุงใสๆนะมันมันไม่มีอันตรายหรอกมันเป็นแค่ถุงใสๆแล้วก็
ครับผม
เนื้องอกในมดลูกมันไม่มีนะมันมีแต่แค่ผนังผนังมดลูกมันหย่อน
อืมครับผม
แล้วมันเป็น มันจะเป็นเหมือนพังผืด แค่นั้นเอง
เรื่องพัง เรื่องพังผืดอะเซนิตินช่วยไม่ได้ครับเนาะ
ค่ะใช่
อ่ามันต้องผ่าตัด
มันต้องต้องผ่าตัดแต่หมอเขาก็บอกว่ามันมันไม่พอที่จะผ่าตัดหรอก
ครับผม
ดูอาการไปซะก่อนอะไรประมาณเนี้ยนะ